สวัสดีครับ วันนี้จ่านันท์พาทำพาเที่ยวนะ อีพาไปทำแกงหน่อไม้วันนี้ แกงหน่อไม้แซ่บๆนะ พื้นที่นครไทยนะ พามาที่แซ่บนัวครัวดับเพลิงเทศบาลตำบลนครไทยนะครับ วันนี้ แกงหน่อไม้วันนี้ กำลังปอกหน่อไม้กันเลยนะครับ ก็เป็นทีมงานดับเพลิงเทศบาลตำบลนครไทยนะครับ วันนี้ ทำไว้กินกับข้าวสวยกันนะครับ แกงกันฮ้อนๆกินกันตอนสวย อันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกไปหาหน่อไม้กันมาเพิ่งไปหักกันมาเมื่อกี้นะ หักมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็มาปอก ค่อยๆปอกทีละน้อยค่อยๆแกะ อันนี้ก็ เป็นคนปอกที่มีความชำนาญสุดละดับเพลิงนะ ปอกได้ดี ปอกได้นานปอกได้ทน พอเสร็จเรียบร้อยปอกเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้น นะครับ เราก็เตรียมวัตถุดิบอื่นๆ ก็มีหน่อไม้นะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่กิมจูนะครับ หน่อไม้ไผ่กิมจู ก็อีบ่ค่อยได้ยินกันนะ มาจากประเทศจีนนะนี่สะอมนะบ้านเฮานะครับโดนฝนมากุดๆหน่อยนึงแต่ก็ยังพออ่อน แล้วก็มีตะไคร้นะครับ เอามาหั่นในส่วนนี้แล้วก็มีใบย่านาง เมื่อสักครู่ที่เห็นนะ อันดับแรกก็หั่นตะไคร้โขกเพื่อ โขกทำเครื่องปรุงนะครับ หั่นก่อนเป็นแว่นๆน้อยๆน้อยๆเพื่อให้โขกได้ง่ายๆหลังจากนั้นก็เอามาใส่ครกตำรวมกับข้าวสารนะฮะอันนี้เป็นข้าวสารข้าวเหนียว ถ้าบ้านเราเอิ้นกระเบียนั่นนะใส่ไป รวมกันเพื่อได้ให้เกิดความนัวของแกงหน่อไม้นะโขกกับตะไคร้แล้วก็ใส่เกลือไปน้อยนึง จากนั้นใส่หัวหอม ใส่พริกลงไป ใส่พริกแจ่วของเรานะครับ หรือว่าพริกขี้หนูนะโขกมาเสร็จปุ๊บหน้าตาเป็นนี้อันนี้ก็มีเครื่องปรุงเพิ่มเติมนะครับมีมะแข้งหรือมะเขือพวงนะชะอมอันนี้เป็นพริกที่เราตำมา มีเห็ดนางฟ้านะครับแล้วก็ใบอีตูหรือว่าใบนางรักนะครับ ในส่วนของหน่อไม้นะครับเราก็มาทำ ในเรื่องของการหักเสร็จแล้วก็ หั่นเป็นน้อยๆน้อยๆเสร็จแล้วมาตำนะครับ วันนี้ใช้วิธีการตำนะ อีทุบก็ได้หรือว่าใช้บดก็ได้หลังจากนั้นเราก็เอามา ต้มให้น้ำ ความข้นของหน่อไม้มันออกไปก่อน เคี่ยวประมาณสัก2น้ำนะฮะเคี่ยวเสร็จแล้วก็ ลองชิมดู เคี่ยวเสร็จปุ๊บสีมันออกมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นเรามาเตรียมในส่วนของใบย่านาง ก็ล้างทำความสะอาด ใบย่านางให้เรียบร้อยล้างให้มีเอี่ยม เมี่ยมเสร็จเรียบร้อย เฮาก็มา ตอนนี้มาคั้นนะครับ คั้นน้ำย่านาง อันนี้ก็ต้องมีความชำนาญนะ คล้ายๆ ซักผ้านะ หลังจากนั้นก็คั้นนะ ขยี้เสร็จแล้วก็คั้น คั้นเอาเฉพาะน้ำนะครับ เฮาใช้เฉพาะน้ำของน้ำย่านาง คั้นในส่วนของกากใบเราบ่ได้ใช้นะครับ ก็เอาทิ้งไป ไปเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มารินน้ำย่านางกรองใส่ตะแกรงนะครับ เราก็ได้น้ำย่านางที่เข้มข้นนะครับ เพื่อเตรียมไว้แกงหน่อไม้ หลังจากนั้นที่เราเคี่ยวหน่อไม้กันไว้แล้วนะครับ เราก็รินน้ำทิ้งนะครับ ลองชิมดูว่าหน่อไม้มันจืดหรือยังนะ ถ้ามันยังขมก็ต้มเคี่ยวใหม่ อันนี้เรารสชาติได้พอดีละ ลองชิมดูละ แล้วก็อันนี้เอาน้ำย่านางร่อนใส่ตะแกรงอีกรอบนึงนะครับ เพื่อบ่ให้กากของย่านางเข้าไปรวมกับหน่อไม้ที่เราแกง แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้คือการเคี่ยวหน่อไม้กับย่านาง หลังจากนั้นก็ใส่พริกลงไป เติมพริก แล้วก็ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้ตอนแรกนะครับ มีหัวหอม มีกระเทียม มีข่า มีเกลือ มีข้าวสารนะครับ ที่เราโขลกรวมกันไว้ แล้วก็คนเข้าๆ กันดูนะครับ ตามด้วยมะแข้งนะ สิ่งที่ขาดบ่ได้นี่น้ำปลาร้านะครับ ที่เราใส่ไป แล้วก็ในส่วนของเห็ดนะครับ เห็ดนางฟ้าเราก็ใส่ไปแล้วนะครับ อันนี้ขาดบ่ได้เลยเด้อ น้ำปลาร้า นี่แซ่บอีนัวก็อยู่ที่น้ำปลาร้านี่แหละเนาะ เราใส่ไป ปรุงโดย อันนี้จารย์ดอยนะครับ เป็นคนปรุงในวันนี้ ผมเป็นคนถ่ายคลิปนะครับ จ่านันท์พาทำพาเที่ยว ก็ลำดับต่อไปก็ใส่ชะอมนะครับ ใส่ชะอมเพื่อให้เกิดความหอม วันนี้เคียงของเรามีขนาดนี้นะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวมาทำให้ชิมกันใหม่นะ แล้วก็ใส่ด้วยอีตู่หรือว่าใบนางรักนะครับ ใส่ลงไปสุดท้าย เป็นอันเสร็จพิธีเนาะ ในส่วนของแกงหน่อไม้นะครับ สไตล์แซ่บนัวครัวดับเพลิงเด้อ ดับเพลิงนครไทยเนาะ ว่างๆ เฮาก็เข้าไปแวะไปซิมกันได้เด้อ ครัวดับเพลิง อันนี้เราทำกินกับข้าวกลางวันกันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโอเค ดูสีสันนะครับ วันนี้เข้มข้น น่ากิน น่ารับประทาน ควันขึ้น หอมๆ กุลุนๆ เนาะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ตอนกลางวันเนาะ โอเค ขอบคุณครับ แซ่บครัว ครัวดับเพลิงครับ จ่านันท์พาทำพาเที่ยวครับ สวัสดีครับ